ขนมจีนไก่ทอดมาใต้ต้องกินขนมจีนและไก่ทอด แต่ไม่ใช่ไก่ทอดใหญ่ไก่ทอดกระบี่ มีน้ำยาหลายน้ำยาแบบได้ โอเคนะ
เอาพริกอ้วนให้
ตักมาเลยดิอันนี้แกงไตปลานะครับ <laughs> อันนั้นแกงอะไรดี
เป็นน้ำพริกหวาน
พริกหวานปักใต้หน่อย ไก่ทอดหาดใหญ่กินที่กระบี่ มดเท่านี้ครับ
อ่า
โอเค เอ้ย ยาปูนะ น้ำยาปู เหลืองกับแดงตัดกัน เยอะเยอะเยอะนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่อ๋อไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดกระบี่
น้องก็
สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ร้านครับชื่อว่าร้านขนมจีนไก่ทอดกระบี่
ไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่ใช่ไหม
ครับอ่าไม่ไม่ไม่ใช่ครับเป็นสูตรคล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่ครับนะครับแต่ว่าเราเอามามาประยุกต์เพิ่มพวกสมุนไพรครับให้มันมีความหอมแกงแกงขนมจีนครับตามสูตรของขนมจีนใต้เราเลยครับถ้าอย่างขนมจีนเนี่ยต้องมีไก่ทอดกันครับนี่เนี่ยมามาเลยนี่ก่อนนะครับไอ้นี่เป็นน้ำยาปูครับ ก็เรานี่เน้นเข้มข้นนะครับมาใส่เนื้อใส่เนื้อปูหมากนะครับแล้วก็ถึงถึงน้ำถีถึงกะทิครับไอ้นี่น้ำยาปลา
ปลาปลานี่ปลาอะไร
อ่าครับ ไอ้ส่วนหมากจะเป็นปลาซากครับ ครับ
อ่า
แต่ก็ผสมกับปลาทูครับปลาทูมันครับ
โอเคนั่น
ไอ้นี่เป็นเขียวหวานเขียวหวานตีนไก่นะครับ
เกี๊ยวหวานแต่ว่าเกี๊ยวหวานบ้านเราเนี่ยมันมันสีมันไม่เหมือนกับทางโน้นนะ
อ่า ครับสีมันไม่เหมือนสีเขียวนู้นนะครับอ่าเน้นเครื่องหมากครับเขียวหวานเข้มข้นเลยครับ อ่านี่เก่งข้นครับ อ่าเก่งน้ำยาปลาไม่ใช่กะทิครับ ไอ้นี่ก็เป็นแกงน้ำเคยนะครับ นี่ก็ชายชายกะปิถ้าผ่านภาษากลางว่ากะปิครับนะทำมาจากปลาครับ นี่ก็บางบางเจ้าเขาก็เอาไตปลาไตปลาครับเอาเอามาผสม อ่าก็ได้เหมือนกันจะมีความหอมความมัน ครับอันนี้ผสมครับอ่านี่สูตรผสม
หวานสีสวยสีสวย
ครับอันนี้เป็น น้ำพริกหวานน้ำพริกหวาน
ถ้าสูตรมัน
ตัดได้ทุกน้ำยาน้ำแกงนะครับอืมอ่าไก่ทอดหมดเร็วเลยครับไก่ทอดไก่ทอดครับ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยครับก็เป็นสูตรสูตรอาหารใหญ่มาประยุกต์ครับ มากินแกมขนมจีนครับ ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีไม่วันหยุดครับเริ่มเจ็ดโมงเช้าครับนะปิดบ่ายสองครับ สงกรานต์ปีใหม่เลยเราจะไม่หยุดครับ มาลองชิมเลยครับนะ มาหายครับอยู่ใจกลางเมืองกระบี่ก็อยู่ไกลๆตลาดสดมหาราชครับ กับห้างโวกนี่ก็ประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ข้ามมาในซอยนิดนึงนะครับแต่สีจอดรถก็สะดวกครับครับผมครับคงครับ
เดี๋ยวไปกินน้ำจีนต่อ
<laughs>
ครับวันนี้เรามากินขนมจีนน้ำยา หลายชนิดเลย ขนมจีนก็จะตักใส่จานไว้แบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูแล้วกัน น้ำยาปู ไม่รู้แรงใต้แรงกลางดี น้ำยาปูน้ำยาปลา แกงเขียวหวานดึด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 อ่าเดี๋ยวเราจะลองผสมผสมได้ไหมครับผสมได้นะ ลองผสมแบบสามแบบเลยแล้วกัน คนใต้ชอบกิน แกงไตปลาอันนี้เรียกน้ำยาเคยน้ำยาเคย เดี๋ยวลองดูกัน ผสมนะ เราจะลองน้ำยา กะทิเนาะอย่างงี้ โอเคแล้วยังไม่พอ ดูหม้อซะก่อน อันนี้เป็นแบบ คลาสสิกเลย แล้วก็เติมนิดหน่อย ลองนี้ด้วย ทางใต้เรียกน้ำยาเคย อารมณ์ประมาณแกงไตปลาพูดง่ายๆผสมกันเนาะ นะ นี่ก็จะมีปลาด้วย โอเค แล้วอันนี้เป็นไฮไลท์นะจ๊ะ น้ำยาพริกหวานดูสีก่อน นี่ดูสีแล้วก่อน ไล่ไปเลย ตาดา เห็นปะสีสวยปะ ยังไม่จบ คนใต้ต้องกินผัก ขนมร้านขนมจีนที่นี่ ผักเต็มโต๊ะ ไปตามไปดู
เขารู้จัก
ขนมจีนเนี่ยต้องพัก ต้องพักเต็มโต๊ะพันนี้ครับผักใต้ อ่ะ ขนมจีนยังไม่จบต้องมีผักด้วย ที่นี่เขาจะมีผักวางไว้เต็มโต๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน อันนี้หยดอะไร <laughs> ยอด มะม่วงหิมพานต์ ทางใต้เรียกว่าคลอก พัทลุงเรียกว่าคลอก กระบี่เรียกกายีภูเก็ตเรียกกายู งงไปหมดเลยอ่ะ ใบมะม่วงหิมพานต์เป็นใบอ่อนๆนะครับอันนี้จะฝาดนิดนึงเนาะยอดมันปู ถามเข้ามา <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็เป็นถั่วงงถั่วงอกผักอะไรอีกสารพัดโหระพงโหระพาได้หมดเลย อันนี้หยอดกระถินเหรอ ใช้มือแล้วกันนะ ถ้าครบเครื่องต้องใส่นี่มีไข่ด้วยไหม ไข่ขอไข่สักฟองจริงต้องใส่ไข่ต้มด้วยโอเค ที่เหลือก็เด็ดใส่ตามใจชอบเลย ว่างี้ได้กิน <laughs> ไม่เป็นไรผักอยู่บนโต๊ะตามอัธยาศัย ไข่ต้มแกะไม่สวยเท่าไหร่นะ
ตึงเอา เอาไปแช่ในในลังในในตู้เย็นที่เป็นลังไข่อันที่ใส่ไข่อัน
กิน ชิมให้ดูกัน
ตึงบอกกลางคืนทานเย็นแบบเย็นแบบผ้าห่มอะไรก็คือไม่ไม่อยู่เลย ตึงว่าอาถามอาว่าเราแขวนผ้าไปไหน
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ตึงว่า